ไปนี้
ยุ้ย ยูทูปสวัสดีครับ
พ่อพาไปลอยกระทงเอาไปเดินดูไปดู
วันนี้เรามาดู
เรือเป็ดกัน
น้องเต็มใจกันนะครับว่า
เอาไปดิเดินไหมไปไหน มาลอยกระทงที่นี่นะคะ
วันนี้น้องเต็มใจจะมาเที่ยวที่ไหน ลองมาติดตามกันนะครับผม
ไหนไหนเดี๋ยวจะลอยตรงไหน นี่เหรอ
ไม่รู้
เนี่ยนะเอาไปนั่งเรือเป็ดไป นั่งไหม นี่มีเรือเป็ดสองอันเลยเห็นไหม อ่ะนี่อ่ะยืน
มันไหนก็มาได้
สาวสวยจะมาลอยที่นี่เห็นไหม เรือเซน่า หูยาวยืดเลยเห็นไหม มาเร็วลงมาเร็วอ่ะ เอาลงเลย ค่อยๆเดิน ค่อยค่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ให้ถูกแล้ว
เอ๊ะ
เป็ด
นี่เรือเป็ดนี่ ไปเอาลงไม่ต้องอ่ะไปค่อยๆ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วจะขึ้นเลยเหรอเรือเป็ดอ่ะ ชอบไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์ด้วยนะ
ใช่ฉันได้ดู ผ่านไปตรงนู้นไม่เล่นนะ
เหนื่อย
ทำอาหารแล้วอ่ะ
มา ลุย ให้ดูปลาเห็นปะ
อะไรอ่ะ
ปลาเยอะแยะ
สวัสดีชื่อ
มาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปหาแม่ก่อนเร็ว
มา
เดินดิเดิน
เขาขึ้น
อากาศดีอากาศดีมากวันนี้ ยกกระเป๋ามาดิ เฮ้ยไม่มีหรอก อะไร
มันมาแดดจะถูกไป
ไม่มีหรอกอ่ะ ไปนี่ลูกนี่ยิ้มกันยิ้มสวยๆยิ้มดีดีดี
อันนี้โต๊ะอะไรอ่ะ โต๊ะสำหรับอะไร เขาใส่น้ำแข็งอะไรอ่ะ แล้วของพ่อแกะยังอ่ะแกะ
ครับ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมว่าน้องเต็มใจจะไปไหนต่อ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับยุ้ย ยูทูป ครับ